สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ นี่เกม Pogo Cat นะครับ ก็ <laughs> เป็นเกมของในเครือเดียวกันกับ Battle Cat นะครับ ซึ่งมันมีแจกของรางวัลในเกม Battle Cat ซึ่งแจกสูงสุดคือ Rare Ticket 3 ใบ โอ้โห เยอะนะ นะฮะ เป็นเกมของ Ponos นะฮะที่ <laughs> ก็เป็นเกมของ Ponos นะครับ ที่มีตัวละครเป็นตัวจากเกม Battle Cat ซะส่วนใหญ่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนั่นแหละมา108,900เลยนะฮะ ก็วันนี้จะมาแนะนำเกมแล้วก็ลองเล่นให้ดูกันนะฮะ โอเค ผมก็อัปเกรด Bronze Cat นะฮะ เป็นตัวหลักที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าครับว่า gameplay เป็นยังไงนะฮะ ก็คล้ายๆ Cookie Run นะฮะ ออกแนวประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเกมของค่าย Ponos นะครับ ก็โหลดได้ที่ Google Play Store นะฮะ <laughs> เขาไม่ได้สปอนนะ เออหนึ่งเขาไม่ได้สปอนนะฮะ แต่ว่าสำหรับคนดูของผมนะฮะ ทุกคนก็ถือว่าให้มาดูแล้วกันนะฮะว่ามันยังมีเกมแบบนี้อยู่นะ เกมที่ Ponos ทำนะฮะ โอเค ก็ไอมันจะมีหลักกิโลเมตรนะฮะ ผมเรียกว่าหลักกิโลเมตรนะฮะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ไอ6 7อะไรพวกนั้นครับ ที่มันเป็นเหมือนเลขเสาไฟอะครับ ที่มันเป็นไฟเด้งขึ้นมาครับ อันนั้นนะฮะคือระยะทางนะฮะ ที่เราไปได้นั่นเองนะฮะ ก็เราไปได้ถึงขนาดไหนมันก็จะบอกนะครับ รู้สึกหน่วยจะเป็น 10 เมตร หรือว่า 1 เมตร หรือว่า 100 เมตร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้เล่นนานมากนะฮะ แต่ว่ามันก็เก็บไว้ในเครื่องก็เลยลองมาทำให้ทุกคนดูกันนะฮะ โอเคอุ้ย <laughs> เออโอเคครับ หลักเสาไฟก็คือหน่วยเป็น 10 เมตรนะฮะ ใช่ครับ เอ้ย หน่วยเป็น 1 เมตรนะฮะ โอเค งั้นเปิดกาชาสักหน่อยดีกว่านะฮะ ว่าจะได้อะไรนะฮะ โอเค ได้ Titan Cat นะครับ ได้ Bronze Cat นะฮะ แล้วก็ได้ Uber อุ้ย Uber แหละอุ้ย เซตเป็ดครับ อะไรอีก จิโซ Uber แหละสองตัว แต่เราไม่ได้ใน ID หลัก เราไม่ได้ในเกมหลักนี่นะ เราจะดีใจทำไม เนโกะลุกะสองตัวแล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้าเนโกะลุกะไปใส่ดีกว่า ผมไม่เคยได้นะสองตัวนี้ แล้วผมก็ไม่คิดด้วยว่าเกมนี้จะเอาพวก Uber Rare มาใส่ เออ <laughs> โอ้โห นะฮะ เกมนี้เขาก็จะมี quest ให้ทำนะฮะ quest ของ Battle Cat จะมีทั้งหมด 5 quest เท่านั้นนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ก็ลองเล่นคาซาจิโซดูนะฮะ จะว่าไปสีเหมือนกันสีตัวละครนะครับของคาซาจิโซไม่เหมือนใน Battle Cat ใช่ไหม เออ นะฮะ ก็ครับ <laughs> ก็เกมนี้มันก็ไม่ได้เป็นเกมที่ มันเป็นเกมออกแนวเอาไว้เล่นฆ่าเวลาดีมากกว่าครับมันไม่ใช่เกมที่แบบเอามาเล่นเป็นเกมหลักนะฮะเพราะว่า เล่นเป็นเกมหลักมันก็คอนเทนต์ของเกมนี้มันไม่ได้หลากหลายมากนะฮะเหมือนแบบ Battle Cat เนี่ยเรายังสามารถตีบอสเราสามารถเล่น Cat Claw Dojo เราสามารถเล่นเนื้อเรื่องหลักได้แต่นี่ก็คือกระโดดไปเรื่อยๆนะครับทำ mission ไปเรื่อยๆนะฮะก็เป็นเกมออกแนวฆ่าเวลานั่นแหละนะฮะก็ ถือว่ามาบอกนะฮะเป็นเหมือนแบบมาบอกคนดูแล้วกันนะที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ก็ลองไปหาเล่นดูแล้วกันนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึง12เมตรแล้วนะฮะไปที่13เมตรละโอ้ย ตาย เผื่อใครไม่รู้นะมันจะมีฟองสบู่เป็นฟองอากาศนะครับแล้วก็จะมี แมวตัวเล็กๆไปอยู่ครับอันนั้นเขาเรียกว่าพิกซี่นะฮะมันจะช่วยทำให้เรากระโดดได้เพิ่มขึ้น1ครั้งนะฮะกับการแลกกับพิกซี่1ตัวนะ คือโดยปกติผมจะกระโดดได้2ครั้งในเกมนี้แต่ว่าอันนี้มันทำให้กระโดดได้3ครั้ง นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะโอเคนะครับก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับก็เก็บนะฮะเก็บ ผมเรียกว่าอะไรดีคริสตัลเหรอ gem ผมเรียกว่า gem แล้วกันเหมือนว่าเขาจะเรียกว่า gem นะฮะโอเค ก็กระโดดเก็บไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมี combo ยิ่ง combo มากครับเราก็จะยิ่ง ได้ gem มากเท่านั้นนะฮะโอเคเจอเจ้าพิกซี่อีกแล้วเก็บเพิ่มเลยนะฮะแล้วก็เก็บ gem ด้วยนะฮะ ก็ตามนั้นนะฮะแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ถึงหลักกิโลเมตรที่12แล้วนะฮะ13ละโอเคไปเรื่อยๆครับเกมนี้มันเป็นเกมเล่นเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะฮะโอเค อู้รอบนี้เล่นได้ไกลพอสมควรเลยแฮะ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ16แล้วอึบอึบอุ้ย อึบโอ๊ย เกือบตายเอ้ยฮึบจะฮึบโอะ เอิม เออผมขอโทษผมกากเอง ผมขอโทษเดี๋ยวลองมาเล่นเจ้าเนโกะลูกะกันบ้างนะครับอยากได้ตัวนี้ใน ID หลักเหมือนกันนะเป็นตัว knockback ที่ก็ คิดว่าดีอยู่นะ ก็ร่างสุดท้ายน่าชื่ออัลตาลานพาสลานนะครับ ก็อยากได้อยู่นะแต่จริงๆตัวในเซตนี้จริงๆอยากได้โนบิลูกะกับ โทเกะ น่าชื่อโทเกะลูกะครับเป็นแมวที่ ร่างสุดท้ายมันชื่อชิฮิแลนอะ <laughs> ผมอยากได้ตัวนั้นนะเพราะว่ามันค่อนข้างดีโอเคครับพักเรื่อง Battle Cat นะมาต่อเกม Go Go Pogo Cat ดีกว่า <laughs> โอ้ยโอเคครับผมก็ค่อยๆเก็บ gem ไปเรื่อยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ถึงหลักกิโลเมตรที่9แล้วนะฮะ ก็ไปกันยาวๆครับผม โอเค ก็มาถึงเจม <laughs> ก็เก็บไปเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะ เกมนี้มันไม่ได้มีคอนเทนต์มากขนาดนั้นนะฮะ โอเค เก็บไปนะฮะ เก็บไป เก็บกันไปยาวๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็มีพวกพิกซี่ ตอนนี้ผมมี4พิกซี่ละ ผมมีโอกาสกระโดดได้3ครั้ง 3ครั้งมากถึง4ครั้ง มันงงๆไหม <laughs> โอเค ไปเรื่อย โอ้โห โคตรกากเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Go Go Pogo Cat นะฮะ ในวันนี้ก็ทุกคนชอบหรือเปล่านะ ไม่ชอบหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ได้นะ คือด้วยความที่ช่องเราอ่ะมันชื่อ All a Game ใช่ไหม เราก็เลยอยากที่จะทำเกมให้มันหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้อยากทำแต่ Battle Cat อย่างเดียวอาจจะทำเกมอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าอยากให้ทำเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ก็ตามนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ปกติคลิปอื่นไม่พูดนะเนี่ย คลิปนี้นี่มาพูดนะฮะ โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ